สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ เรากำลังจะเปิดร้าน ดูร้านตอนนี้สิครับทุกคน ปิดไปหนึ่งวัน รกมากๆเลย เดี๋ยวเราจะจัดการร้านให้สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ตอนนี้ก็จัดระบบระเบียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอปัญหาใหม่ก็คือ น้ำของน้ำแข็งนะครับ มันไม่ลงนะครับ แต่ตอนนี้ทำให้มันลง นี่ โอ เอ็ม เจ ก็ว่าอยู่นะครับว่าทำไมเมื่อวานนะครับ ไม่ได้เอาน้ำทิ้งเลย แต่น้ำไม่ลงเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สังเกตอะไร ก็เลยมาดูมาจัดระบบระเบียบตอนเมื่อกี้นะครับ ในน้ำแข็งก็พบว่าปัญหาคือน้ำไม่ระบายนะครับ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะได้ตัดคลิปทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่คลิปแรกกำลังเสร็จ ก็ต้องรออีก ตัดอีกคลิปหนึ่งให้เสร็จนะครับ วันนี้จะลงสองคลิปอ่ากินวิตามินต่อไป นี่นะครับ เราได้รับมอบหมายให้มาดูขี้เลยนะครับ ว่าจะได้กี่กระสอบ พอเถอะมันไม่มีเลยนะฮะงานก็เงียบมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ เป็นหลายเดือนละ รายได้ก็หดหายข้าวเช้าวันนี้ขอเสนอ ข้าวไข่เจียว ไป
กูหมังหูว่า
อร่อยนะฮะ
เอ้า
ทอดเอง อร่อยเอง
แล้วไม่ได้เอาเงินมาสักครั้งไม่ได้หรอก
อีกคำหนึ่ง perfect ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปส่งของโอเคก็จะไปจะดูว่าแบบ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามเพราะว่า เออ งานยังไม่เพิ่มเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ไม่มีเงินใช้แล้วเนาะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เฮ้ย ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึง จะไม่มาแบบนี้จริงๆเลยเหรอแบบประมาณนี้ โอเคครับ ไปแล้ว ขับรถก่อนนะครับส่งของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนรวดเร็วทันใจนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับในการเดินทางมาจากบ้าน แล้วก็ส่งของครับตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับคิดว่าอยากกินกาแฟนิดนึงแต่ว่า กลับไปกินที่ร้านของตัวเองดีกว่านะครับ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดประหยัดกันหน่อย โอเคครับ ขอตัวขับรถก่อน ระหว่างทางกลับเราก็จะฟัง The Ghost Radio นะครับ กลับไปถึงเราก็จะไปดูสัปดาห์หารเจ็ดฮ่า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  อยากเป็นคน ในที่สุดก็ตัดคลิปเสร็จทั้งสองคลิปใครไม่รู้นะครับมาเข้าดู ตั้งหนึ่งคนใครเอ่ยคุณเป็นใคร ตอบฉันมานะ หิว ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะครับขนมปังกับนม พอดีว่าแม่เอารถ มอไซค์เราไปนะฮะเราขอโทรหาแม่แป๊บนึงไป เดินทางไปเอารถที่โรงงาน เพราะว่าแม่เอาไป นะครับ กลับมาทำอาชีพเดิมนั่นก็คือการใส่สารอึ๊บ ขอยืมขวด อ้าวฝนตกแรงครับเนี่ยเฮียตา เฮ้ยยัง ฮะ ทำไมอย่างนี้ ไป เปียกหมดแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เออ เออ เยี่ยมไปเลย กำลังใส่สารเสร็จนะฮะ ตกโดยทันที สุดยอดไปเลย เวลาใส่สารหน่อยก็ไม่ได้ ใจดำ ได้เวลาออกกำลังกาย วันนี้วิ่งได้เดินได้ สามสิบนาที เหนื่อยสุดๆ ตอนนี้กำลังคูลดาวน์ละ ดึกแล้วครับ ได้เวลาเข้านอน นะฮะ